จะเป็น สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกับ จูนจูมินี่นะคะ วันนี้ต้นเดือนท้ายเดือนก็ วันนี้เราก็รู้แล้วว่าเราจะมาพูดถึงคลิปอะไรนะคะ วันนี้จูนจะมาทำคลิป Favorite ประจำเดือนนะคะ แต่ว่าครั้งนี้จะมาเป็น สอง เดือนเลยทีเดียวเพราะว่าทั้งเดือนตุลาคมแล้วก็เดือนพฤศจิกายนนะคะ เพราะว่าเดือนตุลาคมอ่ะคิดว่าจะทำแต่ก็มีแบบช่วงไว้อะไรช่วงอะไรหลายๆอย่างนะพฤศจิกาก็มาอีกอะไรอย่างเงี้ยจูนรู้สึกว่าโอเค เราจะมารวบ สอง เดือนเข้ามาไว้ด้วยกัน มีอะไรบ้างที่จูนชอบภายใน สอง เดือนที่ผ่านมานี้นะคะ ก็ตามดูกันเลยดีกว่าค่ะ เราจะมาพูดถึงตัวแรกเลยนะคะ เราขอเริ่มจากเป็นที่หัวเลยค่ะ ก็คือแตนแตนอ่ะทุกคนอันนี้คือจูนก็ไม่แน่ใจทุกคนก็สามารถแคปแคปไว้แคปไว้แคปไว้แล้วก็ไปตามหากันดีกว่าเนาะก็แบบเผื่อจูนพูดผิดไงจูนก็ไม่แน่ใจ ตัวนี้นะคะเป็น perfect repair คือตัวนี้มันจะช่วยทำให้ผมเรานุ่มลื่นและสวย คือจูนอ่ะก็ลองใช้ครั้งแรกจูนก็ประทับใจนะคะเพราะว่าจูนเคยเป็นผมที่ไม้กวาดมาก่อนนะคะแล้วแบบมันเป็นผมไม้กวาดทุกคนแล้วมันไม่สมควรที่จะมาอยู่บนหัวของเรานะคะเพราะจูนเกิดจากการทำสีแล้วก็เหมือนรีดผมบ่อยๆแล้วก็มีอะไรที่จะมาบำรุงผมของเราแล้วจูนก็เลยไปเจอตัวนี้คือจูนใช้ครั้งแรกนะคะจูนรู้สึกว่าผมจูนมันนุ่มมากนุ่มแบบตึกขึ้นมาแล้วแบบโอ้โหพระเจ้าฉันมีผมอย่างนี้ได้หรอใช้ทุกวันแล้วก็พยายามแบบอย่ารีดผมอย่าอะไรอย่างนี้บ่อยเนาะก็แบบจริงๆมันก็รีดได้แหละแต่แบบว่าเพื่อผมที่มันสภาพดีเนาะก็อย่าพยายามทำอะไรที่มันให้ผมเราเสียทรงนะคะใช้ดีแล้วตื่นมาแล้วผมจะนุ่มลื่นมากทุกคนแล้วก็ใช้นะคะใช้ล้างอาบน้ำอาบน้ำเสร็จแล้วก็เป่าผมมันหมาดๆนะคะไม่เป่าจูนชอบเป่าพัดลมเป็นส่วนใหญ่เพราะว่าจูนไม่ได้รีบจูนเป็นคนที่จูนไม่ค่อยรีบถ้าวันไหนจูนแบบจูนจะไม่เคยสระผมตอนเช้าจูนสระผมตอนกลางคืนเนี่ยจูนก็เลยแบบเออไม่รีบก็เลยแบบแค่แบบมันหมาดแล้วก็ถูๆแล้วก็นอนตื่นเช้ามาก็จะได้ผมใหม่มาเลยนะจ๊ะก็เอาไปใช้ได้ตัวต่อไปนะคะก็พูดไม่พูดถึงไม่ได้ก็ตัวนี้เลย ตันตัน Biore นะคะ Perfect Cleansing Water โอ้โหบอกแล้วมัน perfect จริงๆอะไรจริงก็นั่นแหละค่ะทุกคนมัน perfect จริงจูนก็เลยแบบชอบคือตัวนี้มันสามารถลดสิวได้ได้จริงๆค่อนข้างจริงนะคะแบบว่ามันก็ไม่ลดกระทันหันแบบยาแต้มสิวอะไรขนาดนั้นนะแต่ว่ามันก็จะค่อยๆลดค่อยๆลดค่อยๆลดลงมาแบบจากสิวที่มันแบบเป็นเม็ดใหญ่ๆก็จะค่อยๆทุเลาทุเลาลงมาแต่ที่สำคัญนะคะเราต้องเช็ดหน้าสะอาดด้วยนะคะไม่ใช่เช็ดปื๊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 ดเดียวนิดเดียวอย่างเงี้ยแต่ว่าหวังให้หน้าใสอย่างเงี้ยก็แบบเออมันก็ไม่ใช่เรื่องนะก็พยายามเช็ดดีแต่ว่าตัวนี้นะคะเขามีส่วนผสมมาจากน้ำเกลือธรรมชาติแล้วก็ชิโซมินนะคะที่มาจากประเทศเกาหลีนะคะเอ้ยที่มาจากประเทศญี่ปุ่นเออแต่ว่าจูนอะทำรีวิวคลิปเต็มไว้ให้อยู่นะคะก็สามารถย้อนไปดูได้ที่มัสคาร่าที่ว่าแน่ยังแพะ Biore Perfect Cleansing ค่ะก็ไปย้อนดูกันได้คือจูนจะพูดไว้ละเอียดมากๆเลยนะคะ ตัวต่อไปก็ เต้นเต้นตัวนี้ก็คือ Soonjung นะคะของ ETUDE HOUSE นะคะ คือตัวนี้จูนได้มาจากงานเวิร์กช็อปแล้วจูนก็รู้สึกว่าจูนใช้จูนชอบจริงๆ ตัวนี้เขามีส่วนผสมมาจากธรรมชาตินะคะ ธรรมชาติถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สกัดมาจากใบบัวบก แล้วก็อีกอย่างนึงคือเขาเรียกว่าอะไรวะ ใบชาอะไรพวกเนี้ยช่วยป้องกันฝุ่นมลมลภาวะส่วนใบบัวก็สามารถช่วยเพิ่มโปรตีนให้ผิวหน้าเรามันดูแข็งแรงและ strong ขึ้นนะคะ ก็จูนก็ใช้มาค่อนข้างเยอะแล้วนะคะ คือเขาให้มาเป็นเซตเลยแต่ว่าจูนอะ หยิบมาสองตัวแค่ สิบ ฟรีนะคะ Moist Emulsion นะ Emulsion ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวจูนมีคลิปเป็นคลิปชื่อว่า Skincare Routine ทุกคนก็สามารถไปย้อนได้จูนค่อนข้างรีวิวละเอียดมากๆนะคะจูนแยกมามีคลิปเลย แล้วก็นี้นะคะคือ Balm Panthenoside นะคะก็ช่วยลดรอยดำรอยแดงแล้วจูนคิดว่ามันลดได้ดีจริงๆด้วย อันนี้จูนก็รีวิวในคลิปตัวตัวเดียวกันเหมือนกันนะคะ ที่พูดตรงๆคือ Skincare Routine และจูนก็ทำเป็นแบบกับใน Fanpage ไว้นะคะ เกี่ยวกับว่าใช้แล้วมันหายกี่วันกี่วันนะคะ ก็สองตัวนี้ก็ไปไปตามได้นะคะ ตัวนี้แบบ มันดีมากมันดีจริงๆทุกคน ตัวต่อไปนะคะไม่พูดถึงไม่ได้อีกแล้วนะคะ ก็คือ cushion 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 ทุกคนคงรู้ใช่ไหมว่าเป็น cushion อะไร อันนี้เราจะพูดถึงตัวแรกกันนะ ตัวนี้คือ Matte เอช ดี Cushion by Nami ซึ่งจูนก็รีวิวในคลิปเป็นคลิปแยกตั้งแต่แรกๆแล้ว เป็นการ try in คลิปตัวเองมากเวอร์คือ จูนอะค่อนข้างชอบนะคะ คือในคลิปอะจูนออกไปแค่ตอนเย็น ทุกคนอาจจะแบบยังไม่เห็นประสิทธิภาพใช่ไหมว่าตอนกลางวันออกไปยังไง นี่ตอนกลางวันออกไปแล้วรับรองว่าผิวหน้ามันไม่ค่อยมันเท่าไหร่ มันจะเป็นแบบมันประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าจูนเป็นคนผิวหน้ามันนะ จูนยังไม่เคยลองใช้ primer นะ แต่ว่าจูนหลักๆจูนจะมาตรงที่จมูกมากๆ แต่ว่ามันก็แค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะทุกคนจูนบอกแล้ว คือมันได้มันแบบเยิ้มอะไรอย่างเงี้ย เออ ก็ถือว่าให้ผ่านเลยค่ะ มากค่ะทุกคนเราก็จะพูดถึงตัวนี้กันเลย คืออะไรมองหน้ามันไกลๆ ตัวนี้คือ cushion ของ Lancome นะคะ ชื่อชื่อรุ่นว่า teint idole เออ มันเป็นรุ่นที่เขาออกมานานแล้ว แล้วจูนก็เพิ่งซื้อมาตอน pre เนาะ ก็ จูนรู้สึกว่าจูนใช้แล้วมันเป็นความที่แบบฉ่ำอยู่ จูนคิดว่าให้ฉ่ำมัน เยอะ เยอะกว่า matte นิดนึง แต่ว่ามันก็ไม่ได้ทำให้หน้าเราเยิ้มนะ คือจูนลองใช้แล้วจูนรู้สึกว่ามันแบบ เออ มันโอเค แล้วมันก็ติดทน มันดูแบบ มันดูโอเค มันดูเป็นการปกปิดที่ค่อนข้างดี ดีในระดับหนึ่ง แต่ว่ามันก็อาจจะไม่ได้ดีมาก เช่นใต้ตาของจูนนะคะ ตรงนี้ เออ นั่นแหละ จูนก็รู้สึกว่า เออ มัน ถ้าใครที่มีงบประมาณที่พอเพียงและเพียงพอที่รู้สึกว่าถ้าซื้อตัวนี้แล้ว พรุ่งนี้จะมีชีวิตรอดต่อไปก็ซื้อเถอะแนะนำ recommend มาก เป็น cushion ที่ ที่ดีเลย แต่ก็ราคาก็จะแอบสูงหน่อยที่ช็อปก็จะพันเก้า แต่ว่าจูน pre มาตอนนั้นเพราะมันลดราคาก็เหลืออยู่ประมาณพันสามบาทไทยถ้วน เออ นั่นแหละ แต่ว่าทุกคนไม่ต้องห่วงค่ะจูนอะทำคลิปรีวิวแยกไว้ให้อีกแล้วนะคะ แต่ว่าน่าจะออกหลังจากคลิป Favorite นี้นะคะ ก็ไปตาม เดี๋ยวค่อยตามไปดูกันเนาะ แล้วคลิป Favorite เนี่ยจูนได้ทำการใช้ไปแต่งหน้าไปเมื่อวานนี่แหละจริงๆจูนอัดคลิปไปเมื่อวานแล้วแบบเหมือนไฟล์มันเสียหรือสักอย่างอ่ะ เดี๋ยวมันจะมีคลิปมาปนๆอยู่เนาะพรุ่งนี้มันก็จะมีบางจุดที่มันหายไปอะไรอย่างงี้เนาะ ก็เออเราจะมาแทรกรู้สึกว่าใช้แล้วมันอยู่ทั้งวันก็หน้าก็ถือว่าโอเคมากๆนะคะทุกคน ก็เดี๋ยวแทรกคลิปให้ตอนที่อัดตอนที่มันพูดอ่ะ เออมันก็ไม่ได้มันมากนะคะ แต่ว่าตอนอัดเมื่อวานก็แบบมีการโปะแป้งเข้ามาด้วยนิดนึงเพราะว่ามันแบบ นั่นแหละทุกคนมันตอนหน้าจูนมันค่อนข้างแบบร้อนด้วยจูนก็เลยแบบเออโบโบโบไว้ก่อน แต่ก็ไม่ได้หนักนะคะ คือมันไม่ได้เยิ้มเลยนะคะ เมื่อวานไม่ได้ใช้ primer ด้วยนะคะ ก็ ไปตามกันเลย ตัวต่อมานะคะที่ตอนนี้ก็ใช้มากติดมากก็คือ อันนี้คือ Archita Perfect Brow นะ อันนี้เป็นของพี่อาชินะคะ เออ นั่นแหละ เป็นของพี่อาชิแล้วแบบจุนชอบอ่ะ คือมันเป็นเจลเขียนคิ้วที่กันน้ำจีนะคะ จุนเคยใช้เล่นสงกรานต์แล้ว จุนเคยทำรีวิวในจีบังด้วยนะคะ เป็นการแต่งเหมือนกับว่าเป็นแบบใช้อะไรในการเล่นสงกรานต์อะไรอย่างเงี้ย เครื่องสำอางอะไรอย่างเงี้ย แล้วจุนก็ใช้ Archita จุนก็ใช้เล่นมาสองถึงสามปีสองปีกว่าแล้วนะ จุนใช้ Archita เขียนไปก็ไม่หลุดนะคะ ไม่หลุดเลย ไม่จำเป็นต้องใช้มาสคาร่าคิ้วก็ได้ แต่ว่าใครอยากเออเพื่อความเป๊ะความปังก็ใช้ไป แต่จุนรับรองว่าไม่หลุดจริงๆ ไปตามได้ อันนี้แพ็กเกจเก่าจะเจ็ดร้อยเก้าสิบแต่ไม่น่าจะมีขายนะ เห็นพี่ชีพูด แต่อันนี้คือแพ็กเกจใหม่ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ก็ไปหาซื้อกันได้ อันนี้ก็อันที่สามที่สี่แล้วนะ แล้วก็เราจะมาพูดถึงเรื่อง eyeliner นะคะ ก็คือของ mee นะคะ ของมีของมีของมีนะคะ นี่ตัวนี้เลย เออ ถ้าไม่เห็นก็จะขึ้นรูปให้นะคะ ตัวนี้เป็น Mee Brightly Sharp Eyeliner นะคะ จูรู้สึกว่าเขาเป็นหัวที่แบบอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย คือเป็นหัวแบบเมจิก แล้วเวลาเขียนเขียนง่ายนะคะ ก็ไม่หลุดด้วย คืออาจจะแบบมีหลุดบ้างนะคะ แต่ว่าวันนี้จูลองใช้จูลองใช้ primer ไปด้วยอะ มันไม่หลุดอะ มัน มันแบบ มันก็จะมีแบบซอกซอนนิดหน่อยแบบตามจุดที่มันตกร่องอย่างงี้ก็อาจจะมีหลุดบ้างนิดนึง แต่ว่าเมื่อวานใช้ primer ก็แทบจะไม่หลุดอะ อาจจะหลุดข้างเดียวเมื่อวานนี้แต่ข้างนี้ไม่หลุดแบบเป๊ะมากเวอร์ เออ ไปตามได้อันนี้ราคาไม่น่าไม่น่าแพงนะจูนซื้อที่ อี เอ็น วอล ตอนนั้นร้อยเก้าเก้าซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะคะ อีกตัวหนึ่งอยู่นู่นเนี่ยไม่ได้เอามา ใช้ดีจริง recommend นะคะ ไปซื้อใครไม่มีนี่เอามากจริงๆ แล้วก็เราก็เริ่มทำถึงตัวสุดท้ายแล้วนะคะ ก็มาเร็วเข้มเร็วมากเวอร์สองเดือนคือใช้อยู่แค่นี้หรอ ก็คือ Dear Dear DearDarlingtint นะคะ อันนี้เป็น อาร์ ดี สามศูนย์ห้านะคะ อันนี้จูนชอบคือสีเขาออกเป็นไม่ส้มเกินไป ไม่ม่วงเกินไป ไม่ชมพูเกินไป ไม่ดำเกินไป มันอยู่ในจุดๆเนี้ย มันมาอยู่ในจุดรวมกันเป็นสาวน้อย ETUDE HOUSE นะคะ ก็คือสารพัดของจุกจิกปุกปิกนี่ค่ะ ก็รวมกันเป็นสาวน้อย ETUDE HOUSE อีกแล้ว ก็คือจูนค่อนข้างชอบมากๆนะคะ คือมันเป็นตีที่อันนี้ก็ทาข้างในกันนี่ คือจริงๆสีมันก็แบบไม่ได้ล่อแหลมอะไรเวอร์วังขนาดนี้ทุกคน แต่แบบว่าด้วยความว่าเราทาลิปหลายสีนะคะ เออจูนชอบคือมันก็ทนนิดนึงนะคะ จูนว่ามันเป็น tint ที่ไม่ค่อยทนเท่าไหร่แต่มันก็ทนอยู่นิดนึง หรือมันทนวะ เออมันก็ทนนิดนึงอะแหละ แล้วเขาก็เป็นแบบ คือเวลาทับกันทั้งสอดสอดเหมือนกับว่ามันลบไปแล้วเรากินไปแล้วพอเราทับไปอีกอะมันจะรู้สึกมันเป็นเหมือนกับกากของลิปอยู่มันนิดนึง แต่ก็ไม่ได้หนักหนาสาหัสก็คือใช้ได้อะไรเงี้ย จูนก็ไม่รู้ว่าจูนอาจจะลงอะไรผิดหรือจูนไม่ได้ลงลิปมันจูนก็ไม่แน่ใจ แต่ถ้าถามถึงเรื่องสีอะให้อภัยชอบมาก แล้วก็แต้มแก้มก็ถือว่าโอเคเลยนะ คือแบบไม่หลุดด้วย นี่นะคะก็เป็นคลิป Favorite ประจำเดือน อะไรเดือนอะไรสองเดือนคือตุลาและพฤศจิกายนนะคะ ก็ไม่รู้มันเยอะหรือมันน้อยอะก็กลัวแบบ คือจูนอะใช้แค่นี้จูนก็ชอบประมาณนี้จริงๆ คือแบบไม่ค่อยมีผ้าลงผ้าเล็กก็คือใช้เรื่อยๆ แล้วแต่อารมณ์คือแบบว่าอันไหนหยิบง่ายก็ไหน ก็นั่นแหละทุกคนก็ก็เป็นคลิปที่หมดแล้วนะคะ ก็ถ้าใครชอบนะคะ ใครถูกเอ้ยใครชอบ ใครถูกใจ ใครอยากทำอะไรนะคะ ก็สามารถกดถูกใจนะคะ กดไลค์ กดแชร์ให้จูนนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้จูนทำคลิปต่อไปนะคะ เออ นั่นแหละ ก็ขอพูดไปว่า เดี๋ยวจูนจะพยายามหาเขียนช่องทางในการซื้อให้นะคะ แต่ว่าที่พูดลงไปก็คือ อ่ะขอพูดแล้ว Etude ก็ได้ซื้อที่ช็อป Etude ได้ทุกสาขา แต่ว่าอันนี้จูนไม่แน่ใจว่ามันจะหาซื้อที่ไหน ก็ลองไปดูตามพวกบิวเทียม Eveandboy ดูนะคะ ที่เหลือก็ทั่วไปนะคะ ก็ วันนี้ก็ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
Trouble, trouble, trouble. Hey.